เราไม่ทิ้งกันนะครับ เตรียมเปิดให้นักศึกษาพาร์ทไทม์ครับ ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทได้แล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่องใหม่ I Think So นะครับ วันนี้ครับผม ผมก็มีข่าวอัปเดตครับ เกี่ยวกับการลงทะเบียนเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับนักศึกษาพาร์ทไทม์ครับผม ซึ่งข่าวนี้ครับ ก็เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดครับ แต่ก่อนอื่นครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และรายละเอียดของข่าวนะครับ เราไม่ทิ้งกันครับ เตรียมเปิดให้สมาชิกกองทุนการออม และนักศึกษาพาร์ทไทม์ครับ ลงทะเบียนรับ ห้าพัน ครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับ เตรียมเปิดให้สมาชิกกองทุนการออม ผู้ประกอบอาชีพอิสระ นักเรียน นักศึกษาพาร์ทไทม์ และเกษตรกรครับ ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนครับผม ซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาตินะครับผมได้เปิดเผยว่าจากการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาครับผม มีมติเห็นชอบขยายจำนวนผู้ได้รับเงินเยียวยา มาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อให้ครอบคลุมมากขึ้นครับผม และสำหรับสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ ที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ รับจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราวครับ กิจการส่วนตัว และนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่ทำงานพาร์ทไทม์ครับ แต่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะครับ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับ นั่นก็คือต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยครับ และอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปณวันลงทะเบียนนะครับ ส่วนอาชีพเกษตรกรครับ สามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ farmer dot d o a e dot g o dot t h นะครับ ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ ให้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านทางเว็บไซต์ เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะครับผม ซึ่งจะเปิดให้ใช้งานในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด นี้ครับ ทั้งนี้ครับ ผู้ได้รับเงินเยียวยาจะต้องไม่ซับซ้อนกับในมาตรการช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันนะครับผม ซึ่งระบบครับจะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลตามขั้นตอน เมื่อข้อมูลคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขแล้วครับ ระบบจะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ เป็นเวลา สาม เดือนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาต้องมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขของกระทรวงการคลังนะครับ และนี่นะครับก็เป็นข่าวดีของผู้ประกอบอาชีพอิสระรับจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราว กิจการส่วนตัวค้าขายรวมถึงนักเรียนและนักศึกษาครับผม และถ้าหากมีข่าวอัปเดตอื่นๆครับ ผมจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนทราบทันทีเลยนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ให้ได้รับเงินเยียวยากันทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ